สำบายดีผีบายหัวพ่อแม่พี่น้อง เงาะป่ามาแล้ว มาเอาแนวมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้าน ไปไว้ถ้าขายมูลขายมัง ว่าซั้นปะโลงโปงชึง มากินข้าวนำกันพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมารีวิวน้ำพริกตราแม่วรรณา เป็นน้ำพริกตะไคร้มะขามนะครับ พี่สาวฮักที่ทำงานอยู่นี่นะครับ เพิ่นเอามาให้ซิมแล้วก็ว่าโปรโมทให้หน่อยนะครับ อันนี้กระปุกหนึ่งนะครับ กระปุกละ 25 บาทนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อมาได้นะครับ เขาทำอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ปะโลงโปงชึง <laughs> นครศรีธรรมราช ไม่ใช่นครราชสีมานะครับ ย้ำอีกทีนะครับ กระปุกละ 25 บาท 3 กระปุก 100 บาทนะครับ แนะนำให้ซื้อ 3 กระปุกนะครับ อะไรนะ ซื้อกระปุกเดียว กระปุกเดียวหมดนะครับ เหลือแค่ 3 กระปุก 100 บาทเองนะครับ แซ่บมาก เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ เราจะมาแนะนำผักกันก่อนเลยนะครับ อันนี้คือผักกระถินนะครับ บ้านเฮานะครับ กระถินคืนถิ่นนะครับ แล้วก็มีดอกฟักนะครับ เอาไปลวกทานได้นะครับ แล้วก็มีใบมะตูมนะครับ ยอดมะตูมนะครับ ผักกระแยง ยาระบายนะครับ แล้วก็ใบมันปูนะครับ ต้านอนุมูลอิสระ กินแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้ต้มนะครับ ผักทั้งหมดนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ปลูกเองหมดเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ยาระงับประสาทพวงชมพูนะครับ ดอกพวงชมพู เป็นยากล่อมประสาทระงับประสาท ทานแล้วนอนหลับฝันดีเลยนะครับ แซ่บมากอะ ต้าวเงาะกินเป็นประจำนะครับ แล้วก็มาลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นหมู ถุงละ 20 บาทนะครับ อันนี้ไม่ได้นึ่งไม่ได้ทอดนะครับ เอามาคั่ว คั่วใส่กระทะไฟฟ้าหรือว่าหม้อหุงข้าวก็ได้นะครับ มันจะมีกลิ่นหอมออกสีเหลืองๆ ไหม้ๆ นิดนึงนะครับ แซ่บมาก แล้วก็มีตูดไก่ ปิ้งตูดไก่ ปิ้งกึ๋นนะครับ หรือว่าไตไก่ภาษาอีสานนั่นเองนะครับ และเมนูหลักของเราขาดไม่ได้อีกตามเคยนะครับ ป่นกุ้งนะครับ ปะโลงโปงชึง ป่นกุ้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง บักอย่างแซ่บเลย เอาฟังเสียงแคนไปนำนะครับ ฟังเสียงหมาเห่าไปนำ <laughs> เจ้าของซ่องนี่ล่ะเห่า โอ้ย มา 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 พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีน้ำส้มนะครับ เข้าพรรษานะครับ งดเหล้า ทานน้ำส้มนะครับ มีหน่อไม้ หน่อไม้เพิ่งไปหามาได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแกงนะครับ วันลุนนะครับ จะมานำเสนอแกงหน่อไม้นะครับ เอา ขออนุญาตชิมน้ำพริกนะครับแม่วันนานะครับของเรานั่นเองนะครับ ขายโดยคุณนายสอยหมอยบลงโปงฉิง คุณนายสายใหม่นะครับ ไปเปลี่ยนซื้อใหม่ให้เรานะครับชิมดูว่าจะแซ่บขนาดไหนจิ้มกับข้าวเหนียวนะครับกินกับข้าวสวยก็อร่อยนะครับ แซ่บซ้ำเงาะบองมาเนาะเนี่ยเน็กเข้าไปเลยนะครับเอา แซ่บพ่อแม่พี่น้องสิเอ้ย ออกส้มๆ หวานๆเค็มๆผักกระแยง หอมห่วยๆพ่อแม่พี่น้อง ดอก พวงชมพู คักขนาดมาเด้อมาเด้อ ทุกคู่ทุกคนเด้อ พวกน่ะ ว่ากันไป เสียงแค้นแห่งคิดฮอดบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจทุกคู่ทุกคนเด้อ ให้ไรเฮาป่นกุ้งมันนี่ เดี๋ยวแบะแบะแบะเข้ากัน ทำให้มันแบนๆมันจะตุยได้เยอะนะครับ เอา ป่นกุ้งป่นกุ้งเห็นกลางมันบ่เนี่ยตำใส่กันเลยแกะเปลือกออกเลยตำทั้งเปลือกเลยหัวมันก็เอาตรงมันนะตำ ยอดมันปู ป่นกุ้งนี่หั่นผักแพรวใส่น้ำนะครับนี่ผักแพรว หน่อไม้ต้ม ลูกชิ้น งัดเข้าไป ดากไก่พ่อแม่พี่น้อง แซ่บมากพิษเลยบ่มีแนวแก่เนาะพี่น้อง นี่น้ำส้มเอา เข้าพรรษางดเหล้า1 วันนะครับลงปองฉิง โอ้ย เสียงแค้นก็เงียบแล้ว หยุดบ่อยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอาอีกจะค้ำกัน ย้ำอีกทีน้ำพริกตาป้าวันนานะครับ ตุ้ยเล่มาเนี่ย แซ่บอีหลีครับ ยอดบักตูม ผักกระถิน มาเด้อมากินนำกันครับ ว่าหยุดบ่อยู่แล้วบัดนี้ ว่าสิถ่ายคลิปสั้นๆ เอามันพอ8 นาทีพ่อแม่พี่น้องมันจังมีโฆษณาคั่นกลาง ตุ้ยป่นกุ้งอย่าค้ำกันนะ ป่นกุ้งนะครับ ตำต้มกุ้งใส่น้ำปลาแดก แกะแล้วมาตำมา ใส่ผักใส่พริกป่น หรือไผสิไปตำพริกดิบใส่ก็ได้ บีบบักนาวใส่นะครับ ออกส้มๆจักหน่อย ผักกะแยง ยอดมันปู ออกมันๆ คือผักกระโดนน้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง โอ้ แซ่บหลาย ฟังเสียงแคนไปนำแฮงคิดฮอดบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบพระคุณ FC หลายๆ นะครับ ที่อุ้มชูติดตามมาตลอดนะครับ จักสิสรรหาคำใดมาเว้า นอกจากคำว่า ข้อยยืมเงินแหน่ ว่าซะ ปะลงปองชิง ต่างคนก็ต่างลำบากนะครับ ช่วงนี้ประหยัดได้ก็ประหยัดเด้อ อันนี้กินฮอดมื้อเช้าพุ้นเด้อ <laughs> โชคดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนนะครับ บ๊ายบาย คิดฮอด คิดฮอดครับ บ๊ายบาย เฮ็ด เจ็ด ยายกลมละเป็นคนเลี้ยงหมี ส่วนจ่าเต็มละเป็นคนเบิ่งหมี วันหนึ่งละหมียายกลมละไปดูดหมียายเต็ม เอา <laughs> ไปทั่วทีปทั่วแดนละ อย่าถือสาพี่บ่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบาย